ย้ายห้องอีกแล้วครับวันนี้ ย้ายห้องโดนคำสั่งให้มากักตัวอีกแล้ว ยังไม่รู้อะไรเลยบอกแต่ว่าให้เก็บของเร็วๆเร็วๆไม่บอกล่วงหน้าเลย เก็บของแทบไม่ทัน บอกให้ย้ายมาอยู่บล็อกนี้บล็อกหน้าออฟฟิศเลยครับชั้นล่างเป็นออฟฟิศของที่พักนะครับผมอยู่ชั้นบน อยู่ชั้น2ก็มาด้วยกัน3คนครับ นี่นะห้องนี้ยังไม่มีอะไรครับมีน้ำมาให้ลังหนึ่ง2โหล ยังไม่มีอะไรเลย เครื่องอำนวยความสะดวกก็ไม่มีอะไรพัดลมก็ได้แบกมาด้วย ได้กลับไปเอาพัดลมยังดีให้กลับไปเอาพัดลมได้ ผมนอนห้องนี้ครับผม ทั้งหมดมีมาด้วยกัน3คน2ห้องติดกัน ไม่รู้ว่าผลเป็นยังไงยังไงยังไม่รู้นะครับตอนที่ย้ายมาตอนแรกผมได้โทรไปถามผู้จัดการและตรวจเช็คในแอป FWMOM Care ว่าผลตรวจของเราเป็นยังไงครับพอไปตรวจสารคัดหลั่งนะพวกผมผ่านการ state quarantine จากโรงแรมมาแล้วนะครับและออกทำงานแล้วตั้งแต่วันที่7สิงหาคมผมออกทำงานนะครับ วันที่14ไปตรวจทีนึงเพราะว่าเขาให้พวกที่เป็นผลเป็นเชิงลบครับเป็น negative ไม่ได้ติดเชื้อนะครับ ต้องตรวจทุก14วัน ก็ไปตรวจ อย่างที่คลิปที่ผ่านมานั่นแหละครับที่ผมโชว์ให้ดูที่ผมอัดคลิปให้ดูว่าผมไป ตรวจสารคัดหลั่งที่ตรวจเซามา ผลผมก็ยังไม่รู้ผมก็ยังไม่ได้ดูแต่เขามาบอกก่อนแล้ววันนี้บอกว่าให้ย้ายเมื่อค่ำๆนี้เองครับผม ให้ย้ายให้เก็บของออกมามาย้ายมาอยู่ห้องนี้ให้หยุดไม่ให้ทำงาน14วัน ไม่ให้ออกจากห้องมาอยู่ห้องนี้14วันรอ ผมก็เขาไม่เข้าใจว่างงอยู่ว่าถ้าติดเชื้อเป็น positive แล้วผลเป็นบวกอะไรก็ น่าจะส่งไปโรงพยาบาลหรือว่าอะไรไปศูนย์กักกันอะไรอย่างนี้แต่อันนี้ไม่ได้ไปครับอยู่ที่หอพักที่เดิมนี่แหละครับแต่ย้ายห้องย้ายบล็อกเฉยๆหอพักที่เดียวกันนี่แหละครับ นี่แหละครับผมแต่ก่อนผมอยู่นอกบล็อกฝั่งโน้นครับผมฝั่งโน้นที่เห็นแสงไฟครับ นี่มาอยู่ฝั่งนี้ บล็อกที่ผมอยู่เป็น ไม่ใช่บล็อก24นะครับเป็นบล็อกที่มองเห็น24แต่ว่าผมอยู่บล็อก26บล็อก26นี้ชั้นล่างเป็นออฟฟิศครับผมเป็นออฟฟิศที่ทำงานของหอพักเขาครับผม ผมก็มาตรวจดูในนี่ผลตรวจเป็นอย่างนี้เองนะครับ ตรวจครั้งที่3นะครับนี่ ไม่มีผลแน่ชัดครั้งที่1ครั้งที่2ก็ เป็นเชิงลบตลอดครับผมตรวจที่โรงแรมก็เป็นเชิงลบตรงนี้ผลไม่ลงเอย ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าจะเป็น positive ก็ไม่ใช่จะเป็น negative ก็ไม่ใช่จะเป็นบวกก็ไม่บวกเป็นลบก็ไม่ลบไม่มีผลลงเอย สุดท้ายต้องมาโดนกักครับผมต้องนอนห้องนี้อีก14วันครับที่นี่ และออกไปทำงานไม่ได้ โอ้ยกักไม่รู้กี่รอบแล้วครับจะ5เดือนแล้วด้วย ยังไงก็ต้องได้อดทนสู้แล้วครับผม สวัสดีครับผม นี้เย็นวันที่ 16 สิงหาคม 2563 นะครับผม ก็เมื่อว่าตอนบ่ายที่ผ่านมาครับ หลัง 4 โมงที่ผ่านมาก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่โชคดีนะครับ สำหรับคนที่ โดนหวยรับประทานก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับผม แก้ตัวใหม่ครับ อีก 15 วัน โอเคนะครับ เรามาเริ่มอัปเดตสถานการณ์โควิด-19 ในสิงคโปร์เราเริ่มตั้งแต่รายละเอียดของเมื่อวานนะครับ 15 สิงหาคม 2563 ยอดผู้ติดเชื้อ 81 รายครับผม 81 ราย เป็นเคสนำเข้า 16 นะครับ เคสชุมชนก็ 3 ราย แล้วก็ใน 3 รายนี้เป็นคนสิงคโปร์ 2 ครับผม แล้วก็ 1 เป็นผู้ถือบัตร S Pass 1 รายครับผม แล้วก็สาธารณสุขสิงคโปร์ได้ อัปเดตยืนยันรักษาหายออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ครับผม วันที่ 15 สิงหาคม อัปเดตเมื่อตอน 5 ทุ่มกว่าๆนะครับผม ยอดออกจากโรงพยาบาลเมื่อวาน 472 รายนะครับ ได้ออกจากโรงพยาบาลเยอะอยู่ครับเมื่อวาน แล้วก็ รวมยอดที่รักษาหายออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดก็อยู่ที่ 51,521 รายครับผม 51,521 รายนะครับ รักษาหายออกจากโรงพยาบาล และคงยังอยู่ในโรงพยาบาลก็ 83 รายครับผม 83 รายนี้ยังไม่รวมเคสใหม่วันนี้นะครับผม ครับ เรามาต่อที่ วันนี้เลยกันนะครับ วันที่ 16 สิงหาคม 2563 ครับ ตรวจพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ 86 รายนะครับ เป็นเคสนำเข้า 6 รายครับผม แล้วก็เคสชุมชน 2 ราย ใน 2 รายนี้ 1 เป็นคนสิงคโปร์ครับ แล้วก็ 1 ผู้ถือบัตร S Pass ครับผม และที่เหลือก็เป็นเคสในหอพักคนงานนะครับ หอพักคนงานก็ 78 ครับผม 78 รายนะครับ ที่ติดเชื้อในหอพักคนงาน แล้วก็ยอด ผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดในสิงคโปร์ครับผม ยอดเมื่อวานที่เราอัปเดตกันอยู่ที่ 55,661 ราย และบวกเคสใหม่วันนี้เข้าไป 86 รายนะครับ ก็เป็นยอดอยู่ที่ 55,747 รายครับผม 55,747 รายนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดในสิงคโปร์ และยอดรักษาหายออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดก็อยู่ที่ 51,521 รายนะครับ 51,521 รายครับผม รักษาหายออกจากโรงพยาบาลนะครับ แล้วยอดผู้เสียชีวิตก็ยังไม่มีเสียชีวิตเพิ่มนะครับ ยังอยู่ยอดอยู่ที่ 27 รายเท่าเดิมครับผม ครับ รายละเอียดก็มีเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณ ทุกการติดตามนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่กดติดตามและ เข้ามาติดตามรับชมครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม